บ่เจ็บเลย ไผอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้ บ่มีอาการเจ็บ ตัดหนังหน้าท้องนี่รู้สึกว่ามันเป็นผ่าตัดใหญ่คือสิเจ็บ แต่มันบ่เจ็บเลย คุ้มค่ามาก <laughs> ชอบทั้งหมดเลย เพราะว่าตรงสะดือแล้วก็ตรงที่มันลายๆมันก็ตัดออกเบิดเลย ดีใจแฮงที่เจอโรงพยาบาล เพราะว่าเบิ่งมาโดนแล้ว ดีใจแบบสุดๆ เพิ่นผ่าตัดแล้วก็แผลก็งาม สะดือก็งาม บ่น่าเกลียดคือแบบโรงพยาบาลอื่นเฮ็ดซี้นะ ดีใจหลายที่ได้เจอโรงพยาบาลดิอาท
ค่ะก็เจ็บกว่าค่ะ อันนี้คือเจ็บน้อยกว่าค่ะพอใจมาก คือแบบรู้สึกว่าดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยค่ะ เต็ม10เลยค่ะ ดีมากๆค่ะ ก็ทุกคนดูแลแบบดีพี่ๆบริการดีมากค่ะ แล้วก็คุณหมอก็น่ารัก
รู้สึกโล่ง <laughs> ก็พอใจมากเลยค่ะ เปลี่ยนเยอะเลยนะคะ จากเดิมเยอะมากประทับใจมากเลยค่ะ จากเดิมขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ให้การเปลี่ยนแปลงเยอะขนาดนี้
รู้สึกดีขึ้นค่ะ รู้สึกตัดสินใจไม่ผิดค่ะที่เลือกมาทำตรงที่มันแตกลายเยอะๆขึ้นมาเยอะคุณหมอก็ตัดออกให้ค่ะ อยากให้ชวนมาทำค่ะ ถ้าแบบไม่อยากมีน้องแล้ว แล้วแบบถ้ามีปัญหาเดียวกันก็อยากให้มาทำ